สอนเอาบาทเดียวครับ ครับอีปูครับ มันสิอยู่นำไอ้ป้ายหญ้าครับ อันนี้ถังผสมปูนเด้ครับพี่น้องบ่แม่นกะละมังเด้ครับนี่ เบิ่งปู
ขี่ซาเล้งลงมา
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับบ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ
จ้า
มื้อนี้มาที่พาทุกท่านมาที่บ้านโคกกลางครับ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ไอ้ปุ่มมามา
มาบ้านน้องเพิ่นครับ ไอ้ได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมครับก็เลยมาเยี่ยมน้องเพิ่นแต่ว่ารู้สึกว่ามันลดแล้วล่ะครับ
รีบแด นี่เด
บัดนี้ ก็เลยพากันออกมาหาอยู่หากินครับ
โอ้ขี้ตม
มาหาปูหาปลาครับพี่น้องครับ แต่ว่าหมายเฮามันต้องนั่งเรือไปครับ
ไอ้โบ
ต้องนั่งเรือไปไกลเติบครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง
แมน
เบิ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับ มากับทีมงานหลายคนครับ อุปกรณ์หาปลาเฮาก็ บ่มีหยังครับ มีแต่กระบะปูนกับหวิงครับ นี่ครับ
กับสองมือ
ครับสองมือ มาหลายคนครับพี่น้องครับ นี่ครับ
อันนี้ชุดนั่งบ่
มึงบ่น้ำมาน้ำเตะ
ครับนี่ไม้เฮามันต้องขี่เรือไปครับพี่น้อง
บักห้าให้กูแบกนักกันนักบักแฟน
ขี่เรือไปแต่ว่ามันสิไปเบิดกันบ่นี่
ไปพร้อมกันได้หมดหรือบ่
ไม่หมดแล้ว
เออบ่เบิดก็ไปเทื่อละรอบก็ได้
ไม่นี่ นักอยู่ดิได้ไก่อยู่ดิ
ครับไปรอบละสี่ห้าคน ไป
ยางบ้าสิ ถอดเจอคุณไม่ได้จะไม่มีเออเจอคุณ
เนี่ยยางน้ำคุยดางไปนี่
แล้วกินเหี้ยนี่ยังเห็นเจ้า
ยังถนนพุ่น บ่ถนนมันจะไปขวางขาดแล้วเด้เห็นอยู่
น้ำเลิกบ่
ยังดอก ยังถนนดีกว่า
น้ำเลิกบ่
ตัวมวยมือนะ
ถามหาแต่แตนอยู่ซื่อ
ไป พี่ชาขึ้นกันกันเด่น
บ่บ่
บ่ได้สิ
ไม่ไม่แต่ว่ามันนั่นแล้ว
อยู่
เอาเสียกมาเสียกมา
อุ้ยบักฮาอะไรที่ ด่ากู หา
อันนี้เป็นให้เขาแม่นบ่นี่
แมน
นี่ว่าเป็นหน้าเจ้าติมของได้ก่อนของหัน้ติ
โอ
นี่ละนี่ละให้นี่ครับให้
นี่ละมึงของเรา
โอ
ให้
้
มองหันเราเที่ยวแล้วทั้งเรื่อง
ลงมาละ
มันท่วมอีกไกลอยู่เด้เนาะ
หวย
ไปเบิร์เลยพี่โบ
พูดล่ะ
อื
น่ะแมนเบิร์ด
ฮอดบันน้องกระหนวนพูดล่ะ
ม
ตำ ฟังซี่
เพราะว่าอยู่หม่องฟังซี่น่ะมันเป็นหน้าของมูนี่เด้
โอ้ บ่เป็นตารถง่ายเนาะนี่เนาะ
บ่ มึงผู้ใดตกห้องมึงบัดนี้
อืม
โอ้ท่านแต่เป็นข้าง
นี่นะจ๊ะน้ำท่วมเป็นวงกว้างเลยค่ะ ความเสียหายของพี่น้องชาวสารคาม ท่วมไปหมดค่ะบ่มีท่าที่ที่จะหยุดเลย
เขาจะปลูกผักข้างใน
เขากำลังงามค่ะ เขากำลังสิถอกบ่ได้เกี่ยวซ้ำเด้อจ้ะเบิ่งเถียงหน้าโลดจ้ะเถียงหน้า
โอ้ย
บ่มีแนวยั้งเลยจ้ะไหลไปน้ำน้ำมืดออดหลอดเลย พุ่นน่ะ
บ่ไปแต่บ่ไปแต่งูละ
บ่ไปแต่งูค่ะ อันที่เหลือบ่ไปแต่งูค่ะ ที่ที่น้องนั่นไปมืดเลยค่ะ อยู่บ่บ่นี่
ครับพี่น้อง
ไป อยู่นี่ละ
มาหอดหม่องไม้เฮาเหรอครับ พี่น้องครับขี่เรือมาครับผม นี่ครับ
ออกไป
เจ้าสิข้ามออกไปยังเหรอดันเข้ามาแม่
นี่เถียงนาเพิ่นครับ มาหาแนวอยู่แนวกินครับพี่น้องครับ
อู้ต้นหมากกระทกโลก
บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ครับมาหาปูหาปลานี่แหละครับ พี่น้อง นี่เบิ่งเขาเพิ่นครับ เดี๋ยวแต่ยอดครับ นี่เขาเพิ่น เอาไปเบิ่งครับว่าสิได้แนวกินบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้พอดีมาพออัน พอดีมาพออันเจ้าของนาเพิ่นครับ นี่เจ้าของนาเพิ่นครับยายยาย ไอ้หน้าเจ้าอยู่ไสครับ
นี่ หลังคาปลายแดงท่วมหุ่น
โอ้นี่บ่ครับ
ไก่อยู่จ้าไก่อยู่
ท่วมหลายบ่ครับยาย
ไก่อยากโอ้ยจะขวมไรบ่ไรเขาปีนี้อยากให้มาเบิ่งเด้อ
โอ
หน่วยงานเกี่ยว้ข้องก็ได้หลายอีหลีอันนี้ก็จับปูขายจ้ะ
โอ้นี่เพิ่นมาจับปูครับ
เอ้า คือเป็นหนาคุ้นๆเด้อเหรอ
โอ้มาแต่บ้านเรื่องครับ
บ่เดี๋ยวเด้อคือบางคนเด้ออุ้ยมันก็หลายหมองเนาะช่อง
ครับผม
YouTube ก็ได้แต่ว่าเจ้าหนาคุ้นอยู่เด้
ครับมาแต่บ้านเรื่องบ่าวอีสานบ้านเลิงไหมครับ
โอ้ยแม่นอีหลีถ้าสัตว์เอาปูไปป้อนด้านนี้ได้หลายคักเนี่ย
ครับ โอ้ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ขายโลบ่แพงขายโล
ขาย
ครับครับ
โลแปดสิบบาท แต่ว่าเอาไปฟรีเลยมื้อนี้
หายไปคงไงคงอยู่เด้อ
ย่างมานำทางครับพี่น้อง
แม่มือ
ค่ะ
ย่างมากก็ได้หลายอยู่ครับ
สันดอกมันหาเรื่องก็อยากได้ผัว
นี่ครับอีปูครับ
ตกเรือไหมวะ
แล้วเอาให้เข้มนะแม่เอาให้เข้มนะ
ครับ
ยืมคนขางทางมานั่น
หาอีปูครับพี่น้อง
เอาถ้าต้องใส่แม่ถ้าต้องใส่แม่
เอาผู้ใดเห็นอีหยังนะ
ไปข้ามกัน
สอนเอาบาทเดียวครับนี่ครับอีปูครับมันสิอยู่น้ำไอ้ป้ายหญ้าครับ
ข้ามยันยันไว้
เฮาสอนเอาครับ
เออ รู้จักเข้ามาข้ามยัน
ไปครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องครับอีปูมันอยู่น้ำต้นไม้ครับ มันไอ้หนีน้ำครับมันขึ้นมาอยู่น้ำต้นไม้ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ครับอีปูครับ อากลากเลยครับ นี่แหละครับเก็บเอาน้ำมูนี่แหละครับ มันจะมี ต้นไม้อยู่นี่แหละครับหาเก็บเอาน้ำต้นไม้นี่แหละครับพี่น้องครับ มาเบิ่งต้นนี้ครับพี่น้อง ครับ แล่นลงบึมๆเลยครับ เนาะ เบิ่งครับอีปูครับ มันอยู่น้ำต้นไม้ครับ พูดละครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งกกนี้ครับพี่น้องครับ แล่นลงบึมๆเลยครับ พี่น้อง เต็มเลยครับผม สาบลาบเลยครับพุ่นละ ปูครับ นี่หอดจีคือครับ หลายแห้ง เก็บปูน้ำต้นไม้ครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บอีปูน้ำต้นไม้ครับ หลายแห้งครับ อึ ครับ ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่เฮามาถึงเถียงนาแล้วครับ นี่ครับมาเซาอยู่เถียงนาครับ หาอีปูครับมื้อนี้ อันนี้เป็นทงนาเพิ่นเด้ครับนี่เป็นทงนาเพิ่นครับเป็น ทะเลเลยครับ น้ำท่วมครับพี่น้อง โอ้ท่วมหลายครับ เบิ่งปูที่เฮาหาได้มื้อนี้ครับ อันนี้ถังผสมปูนเด้ครับพี่น้องบ่แม่นกะละมังเด้ครับนี่ เบิ่งปูครับ ป๊าดหลายคักหลายแหน่ครับสิไปเฮ็ดหยังกินล่ะนี่
บ่กันแม่นกันแม่นเราไป เราไปขายข้างนอกนี่ไปนี่แปดเราสิรู้จักได้ใช้มาเสียงหนึ่ง
ครับเบิ่ง บรรยากาศน้ำท่วมครับพี่น้องครับอยู่บ้านโคกกลางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ มาเยี่ยมน้องเพิ่นอยู่บ้านโคกกลางครับก็เลยมาพากันมาหาอีปูครับ หาแนวกินไปกินครับผมได้อีปูหลายอยู่ครับผม นี่แหละครับผลงานหาอยู่หากินมื้อนี้ มักคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดซับตะไคร้ใบ
ให้ในเด้อครับช่องบ่าวอีสานบ้านเลิง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงกับทีมงานก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า
พอทีมงาน
มื้อนี้
นั่งสวยๆนั่ง
สวัสดีครับ
ทีมงานเลยคือตาคือบ่มื่นหรอกนี่